สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็ทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ สบายกันดีทุกคนนะคะ episode นี้นะคะ หวานมาต่อตอนที่ 39 ของเรื่องตำนานสองบุปผางามค่ะกำลังสนุกเลยนะคะ ตอนที่ 39 ก็สรุปไฮไลท์ประเด็นสำคัญมาได้ว่า ทางฮวามูจินนางเอกของพวกเรานะคะ ก็หลังจากที่รู้ว่าคนที่พานางหนีออกมาจากการตามล่าของคนสกุลหมิงนั้น แท้จริงแล้วก็คือเหยียนเฟยไปพระเอกที่ปลอมตัวมานั่นเองก็หลังจากที่ทั้งสองได้พบกันอีกครั้งในสถานการณ์ที่คับขันเนี่ยฮวามูจินจึงได้เปิดใจพูดคุยกับเหยียนเฟยไป โดยได้กล่าวถึงความรักของต้วนเย่หลงที่มีต่อฮวามูจิน แล้วก็ความรักที่ฮวามูจินนั้นยังคงมั่นคงต่อเหยียนเฟยไปไม่เปลี่ยนแปลงไป หลังจากที่ทั้งสองได้พูดคุยปรับความเข้าใจกันแล้วนั้น ทั้งคู่ก็หลบหนีโดยไร้จุดหมาย จนได้มาพบกับอุโมงค์ลี้ลับ ซึ่งเป็นอุโมงค์ที่แคว้นกงเย่ แล้วก็เหยียนชิงเจียงเคยสร้างกลไกเอาไว้ เหยียนเฟยไปจึงได้ลองถอดรหัสกลไก แล้วก็สามารถเข้าไปภายในอุโมงค์ลี้ลับนั้นได้สำเร็จ ทางด้านของเฟิ่งติงแล้วก็ฮวาจินซิลที่สงสัยในตัวของเย่าปี้อิงว่าเหตุใดบนร่างกายของเย่าปี้อิงจึงได้มีสัญลักษณ์ของคนสกุลหมิงอยู่ ทั้งสองคนจึงได้ไล่ล่าติดตามเย่าปี้อิงมาจนถึงหน้าอุโมงค์ลับเย่าปี้อิงเองซึ่งไม่มีทางหนีจึงได้หันหน้ามาเผชิญกับทั้งสองคน ซึ่งก็ได้เกิดการโต้เถียงกันระหว่างเย่าปี้อิงแล้วก็ฮวาจินซิลโดยที่เย่าปี้อิงได้กล่าวถึงอดีตที่อยู่ในจวนเหยียนว่า นางนั้นถูกฮวาจินซิลแล้วก็เหยียนเฟยเยี่ยนร่วมมือกันใส่ร้าย กล่าวหาว่านางนั้นขโมยหยกพระราชทาน แล้วก็ได้ลงโทษนางอย่างแสนสาหัส ทั้งยังถูกลอบวางยาพิษจนทำให้ร่างกายนางนั้นอ่อนแอ และยาพิษนั้นยังคงตกค้างอยู่ในร่างกายของนาง ส่งผลให้ลูกน้อยที่เกิดมามีสุขภาพร่างกายที่อ่อนแอเช่นกันฮวาจินซิวจึงได้โต้เถียงกับเย่าปี้อิงว่า ถ้าไม่ใช่เพราะในอดีตเป็นเพราะแผนของนางและเหยียนเฟยเยี่ยน เย่าปี้อิงจะได้มีโอกาสเป็นพระชายาของเหยียนเฟยเจีย องค์รัชทายาทของแคว้นกงเย่ได้อย่างไรกัน และได้กดดันเย่าปี้อิงให้นางนั้นเปิดทางให้นาง และเฟิ่งติงสามารถเข้าไปในอุโมงค์ลับให้ได้ในช่วงเวลาคับขันนั่นเอง เสียงศิลแล้วก็องครักษ์ของเย่าปี้อิงได้ออกมาแล้วก็ช่วยเหลือเย่าปี้อิงได้ทัน ทำให้เฟิงติงและฮวาจินซิวต้องขี่ม้าหนีจากไปทันที หลังจากที่ฮวาจินซิวและเฟิงติงหนีออกมาได้ ก็ได้มาพูดคุยกันรำลึกถึงความหลังในช่วงที่อยู่จวนสกุลเหยียน ฮวาจินซิวได้กล่าวว่าเป็นความจริงที่ว่าได้เคยให้ร้ายเย่าปี้อิงแต่นางไม่ได้ประสงค์ที่จะเอาชีวิตของเย่าปี้อิง นางแค่ต้องการทำเพื่อความอยู่รอดของตัวนางเอง แต่เหตุการณ์ในวันนี้เห็นได้ชัดว่าเยาปีอิงนั้นก็โหดร้ายแค่ไหน ถึงขนาดนำกองกำลังมาดักโจมตีนางและก็เฟิงติง ซึ่งเป็นที่แน่นอนว่าเยาปีอิงต้องการจะเอาชีวิตของนางฮวาจินซิวจึงตัดสินใจที่จะยืมมือของราชินีแคว้นกงเย่ในการกำจัดเยาปีอิง โดยการขอเข้าเฝ้าและมอบหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงว่าเยาปีอิงนั้นเป็นคนของตระกูลหมิง เมื่อราชินีของแคว้นกงเย่ได้ฟังคำพูดของฮวาจินซิว ก็จึงได้เรียกเยาปีอิงสะใภ้เข้ามาสอบถาม และตัดสินลงโทษเยาปีอิงที่ปิดบังความจริงเกี่ยวกับชาติกำเนิดของตนเองและสกุลหมิง โดยได้คุมขังเยาปีอิงและตัดสินลงโทษประหารภายใน3วัน โดยทางราชินีของแคว้นกงเย่หวังจะอาศัยโอกาสนี้เพื่อล่อกองกำลังลับของสกุลหมิงที่แฝงตัวอยู่ในแคว้นกงเย่ให้ปรากฏตัวออกมา โดยนอกจากคำตัดสินประหารชีวิตภายใน3วันแล้ว ก็ยังได้เปิดโอกาสให้เยาปีอิงนั้นหาหลักฐานมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเอง และถ้าหากนางมีหลักฐานในการพิสูจน์ตนเองก็อาจจะโดนลดโทษได้ เมื่อหมิงเฟิงฉิงได้รับรายงานจากคนของนางว่า ราชินีแคว้นกงเย่ได้ตัดสินประหารชีวิตเยาปีอิงในอีก3วัน ก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ที่นางนั้นได้ทำร้ายเยาปีอิงจนทำให้เยาปีอิงได้พบจุดจบเช่นนี้ ส่วนทางด้านซงหมิงเลย ที่ต้องการจะปกป้องเยาปีอิงซึ่งเป็นน้องสาวของเขาอย่างลับๆก็ได้ปลอมตัวเป็นทหารของแคว้นกงเย่เพื่อรอบเข้าไปช่วยเหลือเยาปีอิง ส่วนทางด้านของท่านกว่าเอ๋อเหยินที่มีความชื่นชมในตัวเยาปี้อิงจึงได้ขอร้ององค์ราชินีให้เห็นถึงความทุ่มเทเสียสละเพื่อส่วนรวมของเยาปี้อิงที่มีต่อแคว้นกงเย่ในตลอดหลายปีที่ผ่านมา และท่านกว่าเอ๋อเหยินยังได้กล่าวถึงตำนานเล่าขานเกี่ยวกับเรื่องหัวใจพิภพว่าอาจจะเป็นเพียงข่าวลือที่ไม่มีจริงแต่ทางด้านราชินีของแคว้นกงเย่เห็นว่าเรื่องหัวใจพิภพนี้ไม่ใช่ข่าวลือแต่เป็นเรื่องจริงเพียงแต่เรายังไม่สามารถขุดพบหัวใจพิภพได้เท่านั้นเอง โดยราชินีของแคว้นกงเย่ได้พาท่านกว่าเอ๋อเหยินไปยังเมืองลับใต้พระราชวังซึ่งเป็นจุดที่ตัวนางเองแล้วก็เหยียนชิงเจียงนั้นได้พบกันอีกทั้งยังได้เล่าถึงอดีตที่ตัวนางนั้นได้พบกับเหยียนชิงเจียงโดยกล่าวว่าในเวลานั้นเหยียนชิงเจียงได้ออกมาตามหายาอายุวัฒนะที่สามารถทำให้คนตายนั้นฟื้นคืนชีพได้เพื่อมอบให้กับบิดาของเหยียนชิงเจียงที่ป่วยหนักจึงเป็นสาเหตุให้เหยียนชิงเจียงนั้นเดินทางมายังอาณาจักรแคว้นกงเย่เพื่อตามหาหัวใจพิภพในอดีตนั้นองค์ราชินีเป็นเพียงองค์หญิงจึงได้แอบรอบติดตามเหยียนชิงเจียงเข้าไปในเมืองแห่งนี้ แต่เหยียนชิงเจียงนั้นยืนกรานที่จะไม่ให้องค์ราชินีติดตามตนไปด้วย เนื่องจากกลัวอันตรายที่จะเกิดขึ้น แต่องค์ราชินีนั้นก็ยังยืนกรานที่จะติดตามเหยียนชิงเจียงเพื่อร่วมกันเผชิญหน้ากับอันตรายต่างๆไปพร้อมๆกัน จึงทำให้เหยียนชิงเจียงนั้นเดิมนั้นปิดกั้นหัวใจกับนาง เกิดความเห็นอกเห็นใจและซาบซึ้งในน้ำใจที่นางมีต่อเขา หลังจากนั้นไม่นานทั้งสองก็ได้ให้กำเนิดเหยียนเฟยเจีย ในส่วนของเหยียนเฟยป่ายแล้วก็ฮวามูจินนั้น ตอนนี้พวกเขาหลบซ่อนตัวอยู่ในอุโมงค์ลึกลับ ก็ได้ยินข่าวข่าวของเย่าปี้อิงที่ถูกองค์ราชินีคุมขัง และตัดสินประหารโทษภายใน3วัน โดยได้ยินก็อยากจะไปช่วยเหลือเย่าปี้อิงให้เป็นอิสระแล้วก็พ้นโทษ ทั้งฮวามูจินและเหยียนเฟยไปก็ค่อยๆออกมาจากอุโมงค์ลึกลับ เพื่อขอเข้าเฝ้าองค์ราชินีและพยายามเจรจาหาทางช่วยเย่าปี้อิง ส่วนทางด้านของหมิงเฟิงชิงและก็ซ่งหมิงเหลยเอง ก็ได้พยายามหาทางช่วยเหลือเย่าปี้อิงอยู่ลับๆเช่นกัน จบตอนที่ 39 แล้วนะคะ เรื่องราวกำลังสนุกเลยค่ะ แล้วจะเจอไหมคะ หัวใจพิภพนะคะ ก็เป็นยาที่มีคุณค่ามากในใต้ลาแห่งนี้เลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวตามหวานไปในตอนที่ 40 นะคะ ของตำนานสองบุปผางามค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะ มีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ